ค่ะพบกับน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะรถมือสองซื้อแล้วรวย by น้องหญิงนะคะ วันนี้น้องหญิงอยู่ที่โกดังสาขาบางนาค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะน้องหญิงจะพามาพบกับ Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ราคานี้ถ้าในกรณีซื้อสดเราจะไม่มีเรียกเก็บ VAT เพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถกริ้งกลางหาน้องหญิงได้นะคะ ที่เบอร์ 0816587149 นะคะ หรือ ID Line นะคะ rattana47 นะคะสำหรับรถคันนี้ก็จะมีหลังคา Carry Boy นะคะ เสมอกับตัวรถมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Z Edition นะคะ ลูกค้ารถเป็นปี 2019 นะคะ อันนี้เป็นทางเลือกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เกียร์ออโต้แล้วก็เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะคะ 4ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้เราก็มีเข้ามานะคะ ตอนนี้มีเข้ามาหลายคันนะคะ เลขไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่า 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเนี่ยตัว Prerunner นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 549,000 บาทนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันนิดนึงนะคะสำหรับภายในนะคะ นี่ค่ะ ก็ภายในเท่าที่หญิงดูจากเบาะนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็คือสภาพนะคะ จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตกขาดนะคะ ด้านหน้าเช่นกันนะคะ รถคันนี้นะคะ เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพรถนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการจองแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปรับสภาพรถให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อดีของเรานะคะ เราซื้อสดเราจะไม่มีเรียกเก็บ VAT เพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะคะทักทายหาน้องหญิงได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็จะได้ไปกุญแจรีโมท2ดอกนะคะสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นะคะ 130,000 นะคะ 4,050 นะคะสำหรับเลขไมล์ค่ะ นี่ค่ะ คือภายในนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะเวียนเข้ามาดูนะคะ นี่ ปีรถนะคะ confirm กันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ ตัว Z Edition นะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับราคารถคันนี้นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 429,000 บาทค่ะ 429,000 บาทค่ะ ซื้อสดเราไม่มีเรียกเก็บ VAT เพิ่มนะคะ เราไม่ได้มีแค่ตัว 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ รถเรายังมีอีกเยอะนะคะ ทั้งแคปทั้งตัวเตี้ยตัวยกสูงค่ะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจยังไงอย่าลืมกิ้งก้างหาน้องหญิงนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหญิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ